Mirerina เธอไม่ใช่เด็กที่เข้าสังคมเก่งเลยสักนิด เธอมักจะทำอะไรเงียบๆตามลำพัง และรู้สึกสบายใจกว่า เมื่อได้อยู่กับความคิดของตัวเอง แทนเสียงพูดคุยของผู้อื่น แต่ถึงจะเก็บตัวเพียงใด เธอก็เติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น มีพ่อแม่ที่คอยสนับสนุนเธอทุกอย่าง และไม่เคยบังคับให้เธอเปลี่ยนแปลงตัวเอง เธอไม่ชอบการพบปะและพูดคุยกับใคร แต่เธอชอบการสังเกต สังเกตพฤติกรรมของผู้คน สังเกตความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในแววตา และสังเกตรายละเอียดเล็กๆรอบๆตัวของเธอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเงยหน้ามองท้องฟ้าเหมือนทุกคืน ดวงดาวดวงหนึ่งกลับส่องสว่างผิดปกติ วันนี้ดวงดาวส่องสว่างกว่าทุกคืนเลยนะคะ Mirerina เธอเฝ้ารอคอยดวงดาวดวงนั้น วันแล้ววันเล่าจนในที่สุด
ดวงดาวส่งตรงถึงทุกๆท่าน ยินดีด้วยกับทุกคน คุณถูกเชิญมาเป็นนักเรียนของโรงเรียน Solaria Heart Academy พวกเรายินดีต้อนรับคุณ